เล่นต่อนะครับตุ๊กตา อยากได้น้อง อยากได้น้องดูซิเจ๊จุกเป็นไงบ้าง ตั้งใจขั้นสุด นี่ตั้งใจมาก เฮ้ย อย่างเบา เฮ้ยมาใกล้ขึ้น
จะขึ้นจะขึ้น
เฮ้ยไม่แน่เว้ย
แน่ไม่แน่
มีลุ้นมีลุ้น ตัวเบาอยู่นะ
เออรู้สึกเบาเบาขึ้นเยอะเลย
หลักการเดิมค่อยๆขยับมาจนกว่าจะตกเหว เฮ้ยใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น
เออ
ใกล้ขึ้นนะ ค่อยๆไป มา มีลุ้นมีลุ้น
เฮ้ย
เฮ้ยมันใกล้ขึ้นนะ
เออ
มีโอกาสมีโอกาส
ไม่แน่ไม่แน่
เอาไงเลย
เก่งแล้วจะสู้เฮง
คิดให้ออก
จับตรงขา
จับขาเหรอ เขาสอนมาใช่ไหมจับขา
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็หัวพิงแล้วจับขาไงจับขายกขาให้มันตกมาเหว มาถ่ายฝั่งนี้ ฮะ เฮ้ย อันนี้ที่สอนมาเป็นงี้ปะ
ไม่
คล้ายๆคล้ายๆ
พอมันใกล้ขึ้นเนี่ยขาเนี่ยมันจะติดไอ้นี่ไง
ขาไม้เรื่อยขาไม้เรื่อย โหคอ
หัวกระแทก
เอีย
ถูกคอแล้ว เยี่ยวมาก
อย่าฝืนสังขาร ไปเลย go เอาลืมกดไปเนี่ย
ไม่กดมันก็ต้องหนีบเองอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
อืม
ต้องกดหน่อยนึงอะผมว่าไม่กดแล้วมันจะเลยเถิดไปแล้วมันก็จะไม่ค่อยคิดไม่ค่อยหนีเท่าไหร่
มันจะไม่มีแรงใช่ไหม
เออ กดให้ HO
เอายัง
เอาเลย
เอ้า
เน้นเน้น
มาแล้ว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 โอ้ยตังค์หมด
อ่ะ
ใส่มา500
มีนี่อ่ะ500ไป
อุ้มเดียวอุ้มอุ้ม
อ่ะอุ้มเลยอุ้มมา มันเบาอยู่นะ
มันเบาอยู่ น่าจะอุ้มได้อยู่
เออมันเบาอยู่เนาะ เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้วจับหัวแล้วตีลังกาลงมา
ใช่เหรอแม่
ใช่
โอเคโอเค
จับหัวตีลังกาลงมา ก็จับยากอยู่นะหัว
จับขาดีกว่าไหม จับขาเหอะ จับขาแบบว่าเอาแค่ขาเลยอ่ะ
นี่เหรอ
แล้วแต่แม่ดีกว่า เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะผิด
ผิดแผน
เดี๋ยวผิดสูตร
เอาเลย
เอาแล้ววัดดวงมา
<laughs>
เฮ้ยโอ้โหไม่ขึ้น อุ้มอุ้มอุ้มก่อนอุ้ม
อ่ะอุ้ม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  อ่ะ นานๆมันจะมาถึงตรงจุดนี้นะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อืม
จับตูดแล้วจับตูด โอ้ยหนีบซะแน่นเลย
เฮ้ยย้อนหน่อยย้อนหน่อย
เฮ้ย ได้เฉย ดีใจด้วย ได้เฉยเลย เย
เย้ <laughs> เหลือ3อ่ะ
้ แล้วสามก็บอกเขาเดี๋ยวบอกเขาให้
อ่ะ